ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม Reporter ทุกท่านนะคะขณะนี้สดจากด้านหน้ากระทรวงยุติธรรมนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้นะคะก็มี กลุ่มเพื่อนบุ้งนะคะนำโดย คุณทานตะวันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะมายื่นหนังสือให้กับ ท่านพลตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ เพื่อจับตา ดูการไต่สวนคดีการเสียชีวิตของนางสาวเนติพร เสน่ห์สังคมหรือบุ้งนะคะที่ศาลจังหวัดธัญบุรีในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการ ไปยื่นหนังสือที่สำนักงานพรรคเพื่อไทยนะคะและก็สำนักงานเลขาธิการ แพทยสภานะคะคุณผู้ชมและมาสุดท้ายนะคะกับที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ โดยในวันนี้นะคะผู้ที่จะมารับหนังสือ เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนรับหนังสือในวันนี้นะคะคุณผู้ชม
โอ้พี่เหนื่อย เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะยืนอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากเขาแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่มาดูงานด้านในเขาก็เลยไม่ให้เราเข้า เราก็เลย อยู่แค่ข้างนอกนะคะเขาให้ประชาชนอยู่ข้างนอกนะคะ ส่วนเจ้าหน้าที่อยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวประชาชนเราอยู่ด้านนอกนะคะ ยื่นหนังสือด้านนอกนะคะ
โดยตัว ขอบคุณค่ะโดยตัวแทนรับหนังสือวันนี้นะคะจะเป็นนายอยู่ศิลป์นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเชิญเอ่อกลุ่มเพื่อนเพื่อนบุ้งนะคะ
จะเป็นนายอยู่ศิลป์จิตภากรนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงยุติธรรมนะคะเป็นตัวแทนรับหนังสือในวันนี้นะคะคุณผู้ชม
กลุ่มเพื่อนบุ้งนะคะมายืนรวมกันบริเวณนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะร่วมกันยื่นหนังสือนะคะ ทุกคนที่มาพร้อมกันนะคะ กับคาราวานนะคะ มาค่ะพี่ เดี๋ยวเรามายืนพร้อมกันตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคน
อันนี้เอกสารที่จะยื่นหรือว่าเอกสารอะไรเอกสารที่จะยื่นใช่ไหมขออนุญาต
จะได้ทำการยื่นหนังสือนะคะ ถ้าถ้าถ้ามากันพร้อมแล้ว เดี๋ยวจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่เขา แล้วก็เราจะได้เอ่อยื่นหนังสือให้เขาเลยค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่ได้แค่ข้างหน้าค่ะ เขาแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่มาดูงาน เขาเลยให้ประชาชนอยู่ข้างหน้า เจ้าหน้าที่อยู่ข้างใน
มาทุกครั้งก็ข้างในเท่านั้นแหละ
เอ่อทุกคนมาเอ่อมากันพร้อมแล้วใช่ไหมคะมายืนพร้อมกันนะคะบริเวณนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วเราจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามารับหนังสือนะคะโอเคเอ่อ เดี๋ยวเอ่อสื่อมวลชนนะคะเดี๋ยวรับรับเอ่อหนังสือนะคะ ให้หมดแล้วใช่ปะครบทุกคนแล้วเนาะ โอเคค่ะเอ่อทางนี้พร้อมแล้วค่ะ
รับเรื่องรับหน้าป้ายเลยรับรับหน้าป้ายเลยหนู เออรับตรงเนี้ย
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอ่อท่านที่มารับหนังสือนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญบริเวณตรงกลางนี้ได้เลยค่ะ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่มาเอ่อร่วมกันทำข่าววันนี้นะคะเพราะว่าเอ่อจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องการให้ทุกคนร่วมกันจับตาการไต่สวนการเสียชีวิตในครั้งนี้นะคะเอ่อวันนี้เรามาถึงจุดเอ่อยื่นหนังสือกันที่สาม และที่กระทรวงยุติธรรมนะคะซึ่งจริงๆปกติเวลามามาเขาจะให้เข้าข้างในได้แต่วันนี้พอดีเขาแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่เอ่อมาตรวจดูงานก็เลยให้ได้แค่บริเวณตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวรอทางผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะมารับหนังสือ
รอ รอ ไม่รอมันรอ เออไม่ให้เข้า เออมันรอเขารอบอกมาเลย
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ
เอาหน้าป้ายเลยนี่หนูนะเอาหน้าป้ายเลยเราตะวันไปอยู่หน้าเลย เดี๋ยวรับนี่แล้วรับหน้าป้ายเลยตะวันออกมาหน้านี่
ค่ะเดี๋ยวเรารอทางบุคคลที่จะมารับหนังสือสักสักครู่หนึ่งนะคะ
อ่านอ่านหน่อยนะอ่านหน่อย อ่านหน่อย อ่านก่อน ก่อนออกมาอ่านก่อนก็ได้ มาแล้วมาแล้วเอาไงดี ตะวันเอาตรงไหนบอกมาเลย
ค่ะเอ่อเรียนเชิญเอ่อท่านที่มารับหนังสือด้านนี้ได้เลยค่ะ เอ่อตรงตรงตรงนี้ดีกว่าค่ะ ด้านในดีกว่าจะได้เห็นป้ายด้านนี้ด้วย เอ่อก็โอเคค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งตัวแทนออกมารับหนังสือในวันนี้นะคะแล้วก็เอ่อขอให้ทางเอ่อท่านแนะนำตัวก่อนแล้วกันค่ะว่าเป็นใครแล้วก็ที่เอ่อเป็นใครที่มารับหนังสือ
เอ่อผมสมบูรณ์ม่วงก่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ จริงของผมก็พี่ยุสินจินตทางจินตภากรเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
ก็เป็นท่านที่ปรึกษากับผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะที่มารับหนังสือในวันนี้ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านเนื้อหาด้านในหนังสือสักสักเล็กน้อยแล้วกันจริงๆหนังสือฉบับนี้นะคะตั้งใจที่จะเรียนไปถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเลยต่อก็เป็นวันนี้เป็นท่านผู้ช่วยกับท่านที่ปรึกษามารับนะคะก็เรียนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเรื่องขอเรียนเชิญร่วมสังเกตการการไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้ง เนื่องจากในวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องพิจารณาคดีที่สอง ณ ศาลจังหวัดธัญบุรีนัดไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งนักกิจกรรมทางการเมืองที่ถูกกล่าวหาในคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และได้อดอาหารในเรือนจำเพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวและปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจนเสียชีวิตในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การดูแลของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มเพื่อนบุ้ง จึงมายื่นหนังสือฉบับนี้เพื่อเชิญตัวแทนจากกระทรวงยุติธรรมเข้าร่วมสังเกตการการไต่สวนการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรณศาลจังหวัดธัญบุรีเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในฐานะที่กระทรวงยุติธรรมมีภารกิจเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการเพื่อพัฒนากฎหมายและระบบบริหารจัดการของกระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นเอกภาพโปร่งใสคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากท่าน พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสามารถเดินทางมาร่วมสังเกตการได้ด้วยตนเองเพื่อร่วมสร้างความโปร่งใสต่อกระบวนการยุติธรรมให้เกิดขึ้นจริงซึ่งหน้าที่นี้นะคะเป็นภารกิจโดยตรงของเอ่อกระทรวงยุติธรรมเลยแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญซึ่งสามารถนำไปสู่การร่วมกันผลักดันให้เกิดการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมต่อไปอีกทั้งยังเป็นโอกาสอันดีที่กระทรวงยุติธรรมจะได้รับทราบข้อมูลเพื่อนำไปเป็นกรณีศึกษาในการปรับปรุงแนวทางปฏิบัติของแพทย์ในเรือนจำเพื่อยกระดับมาตรฐานการดูแลรักษาผู้ต้องขังต่อไปเพื่อไม่ให้มีใครต้องมาประสบพบเจอกับความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรเทาได้อีกทั้งนี้นะคะทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะให้ความสำคัญกับคำเชิญในครั้งนี้เพื่อสร้างความโปร่งใสต่อกระบวนการยุติธรรมและคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทุกคนให้เกิดขึ้นจริงตามภารกิจของกระทรวงยุติธรรมต่อไปก็ขอแสดงความนับถือมาณที่นี้ค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตยื่นหนังสือก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอ่ออาจจะมีถามสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะก็เอ่อดังนั้นก็เลยอยากจะถามทางเอ่อกระทรวงยุติธรรมค่ะว่าจะส่งตัวแทนไปร่วมเอ่อจับตาการไต่สวนไหมแน่นอนว่าคงไม่จบแค่ในนัดนี้ค่ะจะมีนัดต่อๆไปแน่นอนก็เลยอยากจะถามว่าจะมีตัวแทนไปไหม
เอ่อเรียนคณะเพื่อนบุ้งนะครับ แล้วก็ท่านสื่อมวลชนครับ กรณีที่เกิดขึ้นนะฮะก็ที่ทราบดีแล้วว่า ทุกฝ่ายไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ด้วยความที่เห็นใจนะฮะแล้วก็ นะฮะเห็นใจว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะฮะที่เกิดเกิดขึ้นก็จะต้องนำมาเป็นบทเรียนของโดยผู้ยิ่งกระทรวงยุติธรรม ในคำถามของคณะเพื่อนบุ้งที่ถามว่า วันนี้ที่เชิญไปบ่ายโมงครึ่งที่ศาลธัญญานั้นท่านรัฐมนตรีจะไปหรือไม่ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะ มารับทราบรับรู้และร่วมรับรู้ทุกอย่างนะครับวันนี้ท่านมารับหนังสือด้วยตัวเองไม่ได้ส่งผมกับผู้ช่วยรัฐมนตรีมาเพราะท่านประชุมครม.วันนี้ครม.เปลี่ยนจากวันอังคารมาวันจันทร์นะฮะเรื่องที่สอง บ่ายโมงครึ่งวันนี้นะครับที่เชิญไปที่ศาลเนี่ยนะครับธัญบุรีเนี่ยครับขอเรียนอย่างนี้นะครับวันนี้มีนัด สำคัญของกระทรวงยุติธรรมก็คือเป็นการประชุม คณะกรรมการคดีพิเศษ ซึ่ง กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ของกระทรวงยุติธรรมเป็นฝ่ายเลขาจะมีรองนายกรัฐมนตรีมาปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะรองประธานจะต้องอยู่เพราะว่ามีเรื่องสำคัญที่เข้าคณะกรรมการ แต่อย่างไรก็ตามครับ กระทรวงยุติธรรม จะจัดส่งเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีจากกรมคุ้มครองสิทธิ์นะฮะไป ที่ศาลในบ่ายโมงครึ่งวันนี้และถ้าวันนี้ไม่จบทุกนัด กรมกรมคุ้มครองสิทธิ์จะส่งเจ้าหน้าที่ที่หน้าที่ดูแลในเรื่องนี้โดยตรงไปทุกนัด ก็จะเหมือนรัฐมนตรีไปฟังเองครับเพราะกลับมาเจ้าหน้าที่จะต้องรายงานให้รัฐมนตรีทราบว่าในสุดเป็นอย่างไรนั่นก็คือคำตอบว่าจริงๆรัฐมนตรีให้ความสนใจเรื่องนี้มากครับแล้วก็กำชับพวกผมในฐานะที่ปรึกษาผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าและก็เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษว่าให้ให้ดูแลแล้วก็ให้อำนวยความสะดวกคณะทุกท่านอย่างดีก็ยืนยันตามนี้ครับ
ค่ะก็เอ่อตามนี้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงยุติธรรมมากๆค่ะที่ออกมารับหนังสือแล้วก็สำหรับคำตอบในวันนี้ที่ว่าจะส่งเอ่อตัวแทนไปร่วมเอ่อ สังเกตการณ์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับอ่า ครับผมผมขออนุญาตเรียนถาม ท่านรัฐมนตรีผู้ช่วย อยากจะเรียนถามว่า กฎหมาย พรกฉุกเฉิน สมควรเลิกหรือไม่ เพราะพรกฉุกเฉินนี้มันเอาเข้าคุกเข้าตารางเยอะและสองพรบชุมนุมสาธารณะ ไอ้สองอย่างนี้มันเอาเข้าคุกเข้าตารางทุกวันนี้ยังเข้าอยู่ในสมัยยุคเผด็จการขอกราบเรียนถามท่านครับ
คุณคุณคุณวรัญชัยปกติเป็นแฟนประจำทุกครั้งก็เป็นไม่เป็นไรครับก็คือทั้ง ทั้งสองฉบับนะครับก็อยู่ในกระบวนการของ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองรวมทั้งสภาที่จะต้องรับฟังความเห็นของประชาชนนะครับใจเย็นนิดนึงพี่วรัญชัยนะครับเอาวันนี้เอาร้อนๆนะแล้วไปไหนต่อไปศาลแล้วใช่ไหมไปเถอะเดี๋ยวจะไปไม่ทันนี่เที่ยงแล้วนะโอเคแล้วมีอะไรที่ ต้องการความร่วมมือจากกระทรวงยุติธรรมบอกมาเลยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็
ไม่เป็นไรก็ก็ก็วันนี้ผมรู้ความจริงเนี่ยแม้กระทั่งจะจัดตัวแทนเข้าไปนี่ก็ก็
เดี๋ยวทางกลุ่มเพื่อนบุ้งนะคะเสร็จจาก
ตำรวจก็จัดไว้แล้วแต่หมายถึงว่าวันนี้รู้ว่าน้องต้องรีบไปกันนะไปเถอะเดี๋ยวไปนั่นศาลโอเคนะครับ
ทางกระทรวงยุติธรรมนะคะก็จะไปสิ้นสุดที่ศาล ธัญบุรีนะคะคุณผู้ชมเป็นจุดสุดท้ายนะคะเพื่อไปฟังคำตัดสินในวันนี้นะคะช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวเราไปถาม
ค่ะเดี๋ยวเอ่อ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณเอ่อทางกระทรวงยุติธรรมแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะกลุ่มเพื่อนบุ้งของเราจะมุ่งหน้าตรงไปสู่ศาลธัญบุรีเลยนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกคนสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะร่วม
ถึงความคืบหน้ากันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
สังเกตการการไต่สวนการเสียชีวิตที่ห้องพิจารณาคดีที่สองนะคะณศาลจังหวัดธัญบุรีเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะส่วนพวกเรานะคะคาราวานเพื่อนบุ้งเราไปกันต่อค่ะ โอเคใครใครจะแวะดื่มน้ำปัสสาวะแวะเลยนะคะ ใครจะแวะดื่มน้ำกับปัสสาวะแวะเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยิงยาวไปศาลธัญบุรีแล้วนะคะใครที่ต้องการทำธุระส่วนตัวสามารถเอ่อเชิญเอ่อทำก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะมุ่งตรงดิ่งไปที่ศาลจังหวัดธัญบุรีเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็สำหรับทางศาลยุติธรรมนะคะก็จะส่งตัวแทนเป็นจากกรม คุ้มครองสิทธิ์นะคะไป ฟังคำตัดสิน ที่ศาลธัญบุรีในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสำหรับ วันนี้นะคะขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสุทธิดาบุญมีรายงานค่ะ